เอ้ากินก่อนได้นั่งกินหลังได้เมียน
อืมอย่าจมอย่าจมมีหน้าที่เฮ็ดเฮ็ดไป
โอ้ยมาเที่ยวซั่นตัว
บ่ให้จมก็บ่ได้อีกเนาะ
มันได้เฮ็ดอยู่
ข้าวเหนียวไปกินก่อนเนาะ
มาไปก่อน
มาไปล้าง
อืมเขาบ่มีแม่บ้านเหรอวะ
มีอยู่ในผีบ้านี่มันเป็นผีบ้า
บ้า
พาลูกน้องมาเที่ยวฮอดตามฮอดหาดเจ้ายังหาดสำราญบ่
อืม
จังสิมาให้ลูกน้องล้างอยู่
ยังก็หาหายังก็
หาดหยังก็หาดสำราญแม่นบ่
หาสำรานถามพวกเขาเลยเขาสำรานอยู่บ่
บ่สำราญแล้วยังนี่
ทุบพร้อม
กูเสือกสำลักอยู่ยังนี่มันบ่แม่นกูว่าคันสิพาให้เราช่วยล้างจานมันสิมาไกลหยังกว่านี่
อยู่บ้านกับล่างที่เก่าตัว้
โอ ย
แล้วบ่คืออยู่เลย
โรงแรมเขาก็มีแม่บ้านอยู่เด้
อืม
โรงแรมเขาก็มีแม่บ้านอยู่
อืม
จึงมาใส่เฮาล้างใช่ใช่จุตินิสัยนะซึ่งหยามมันมามาโรงแรมมันสิให้เฮาพักผ่อนก็
อืม กลายเป็นแม่บ้านเป็นเจ้านายเฮาบัดนี้เจ้าฮู้บ่
โอ้ยกูบ่อยากเว้า
เฮาต้องเอาเขาไปเสิร์ฟแม่บ้าน
อืม
เฮาต้องมาล้างจังซี่อยู่บ่จ้ะว่าอยู่บ้านก็เฮ็ดหมด
บ่ให้จมก็บ่ได้
ล้างไปล้างไป
โอ้ ครับครับผม
ไม่สิจมมาที่แตกนี่อย่างนี้พามาเที่ยวกันดีเลยเด้
ครับ
ล้างไปแล้วล้างให้มันสะอาด
ครับ
ฟ้าวล้างฟ้าวแล้วแล้วฟ้าวไปหาอามึงนั่น
ครับ
อามัมนั่น
ครับ
มาแป๊บเดียวอย่างไปซื้อที่สองร้อยไร่นั่น
เอ้า
ฟ้าวไปเบิ่งเขา แล้วก็ได้เรื่องจังไหนมาบอกกู
บ้า บ้าซื้อที่อีกล่ะ
แมนเพิ่งสิมาเข้าเดียวไปซื้อที่สองร้อยไร่ฟ้าวล้างแล้วก็ฟ้าวไปแล้วไม่ต้องจมบักฮานี่ก็จะไปตกลงเอียงมึงจะผู้ใดมาลอกขายให้ก็ซื้อเบิดซื้อที่ตั้งสองร้อยไร่ซื้อแม่งอยู่น้ำไผมาหลายกระสันนี่ฟ้าวล้างไว้ไว้ไว้เข้าไป
อืม คร
ได้เรื่องก็จะมาบอกกูคนดีแท้ๆบักทูนี่
ับ มีเงินอย่างเดียวบ่ได้เด้แต่
เป็นหยังไง
ต้องโง่พร้อมเด้
เขาก็โง่โง่อยู่เลยฉัน
โอ้ กูก็โง่กูบ่กล้าเว้าก็ต้องอดเอาสิล่ะมีเจ้านายที่บ้านเนาะ
เขากับพี่บ่าวเขาเขาอยู่ได้เลยเนี่ย
เอ้ยกูก็อยู่นำที่บ้านแหละ
ตกลงเขาเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน แต่ว่าแม่บ้านคือเจ้านายเขา
โอ้สา
แม่นบอกเรื่องไง
เออก็ให้ถ่ายเขาสั่นทีล่ะ เอาใจนายแม่บ้านมาให้เขา
เออ เป็นเจ้านายเขา
เออให้แต่งเขาแต่งหยังไปให้แม่บ้านแม่บ้านต้องดูแลเฮาตัว
อืม
หมายถึงแม่บ้านอยู่เพื่อนบ่ได้อยู่บ้านตะหม่ำบ่ได้
เออ เออ
อยู่บ้านตะหม่ำก็มีแม่บ้านแต่เฮายังมาล้าง
เออ
อันนี้มาโรงแรมโรงแรมเขาก็มีแม่บ้านอีกจ้าให้เฮามาล้างอีกอยู่
หมด โอ้
โอ้
ย
ยกูละนายกูละนาย
เอ้ย
หาเจ้าสำราญบ่ดีตอนนี้กูบ่สำราญแล้วกูสิสำลักแล้ว
พวก
โอ้ครับ ครับผม ครับครับ
ยังอีกบ้านยังอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปล่าเดี๋ยววันไหนใส่แล้วกันเออบ่ถึงใจด้าน
เดี๋ยวบ่ถือใจ
จากงูนั่น
เออนู่นใช่ปะกันอยู่มา
ให้พี่นัทพี่นัทพี่นัทเอาขยูมาให้นะเด้อ
ต้องแล้วต้องแล้ว
มาอยู่มาอยู่นี่เร็ว
อ๋อ นี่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 
ไปไปเร็ว
ไป
สิบ้าไปใส่ก่อนยัน
โอ้โหเบิ้งนั่นเห็นว่างามบ่
งามแล้วครับ
งามเหรอ
งามไหนมาไหนเห็นมาไหนน่ะเนี่ยน่ะน่ะกูซื้อไว้แล้วไปน้ำก้นกูมา
ขอรองเท้ากันนะครับ ขอรองเท้ากัน
ไปนำมา
วิวงามดีเนาะ
เออ
เริ่มเย็นเนี่ยมาแรงเสร็จ
เลยไปหน่อยหนึ่งอะชะอำนี่หนึ่งเลยไปนิดหนึ่งอะชะอำ
ตัวนี้ยัง
ชะอวด
โอ้ยเจ้าอ้วนจะอ้วนภาคใต้บนตัวนั้นน้อยมั่วได้เจ้าเนี่ย
แม่ ชะอำ นี่เอิ้นหาด
นครศรีธรรมราชแม่นวะ
อ่าหาดตัวสำราญ
อืม
แต่ว่าสำราญดอกแต่มันมวนมันก็เลยสำราญ
อีหยังอะ โอ้บ่เกี่ยวกับสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์บ่ได้เกี่ยวเลยเด้
บ่บ่
สำราญบุญลาภนี่ก็บ่ได้เกี่ยว
ว่านักร้อง
เนี่ยเนี่ย
อันนั้นนัก
ปีกว่าล่ะกูซื้อไว้ปีกว่าเนี่ย
อืม
เนี่ย เห็นไหมนะนั่นแหละกูซื้อไว้ปีกว่าที่ดินซื้อไว้สองร้อยสองร้อยไร่
เออซื้อไร่เท่าไหร่ล่ะ
ไร่ละแสนสองปกติก็ซื้อกันที่ดินซื้อติดทะเลมา
เออ
ที่กูซื้อในทะเลเลย
โอ
สองร้อยไร่
้ สองร้อยไร่
ไร่ละ อ่า
ไร่ละแสนสอง
ไร่ละแสนสองเจ้าของมันติดกันพนัน
โอ
มาขายให้กูไร่แสนส้องกูเลยซื้อสองร้อยไร่เลยซื้อมาไป
สองร้อยไร่ไร่ละแสนสอง
ปกติมีคนมีแต่คนงงๆที่ไปซื้อติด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 ขางติดหยังเนี่ยมันธรรมดา
อ๋อ
ธรรมดาแล้วครับ
กูซื้อในทะเลเลย
อืม
สองร้อยไร่ไร่ไร่แสนสอง
ไร่ละแสนสองบ่
เออ
แม่อืม
มันช็อตเงินบ่มันคือขายถือแต่
แม่น
สัวเนาะ
แม่ คนขายบ่
คนซื้อนี่
อย่างของมึงไร่แสนสองถึงๆนี่น่ะกูซื้อน่ะ คนอื่นเขาซื้อติดหาดมา
โอ
เนี่ยกูซื้อ้ลงไปในทะเลเลย
โอ้ย มันสัวคักเนาะเออ
หายากเด้สินะ
แม่นมันหาไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจีกูจีไอ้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 ตีกำแพงล่ะเฮ็ดกำแพงเดี๋ยวคนมาบุกลุกที
นี่ อืมอันนี้หลังบ้านติดทะเลเด้อ
เออ
อ่าหน้าบ้านน่ะ
หน้าบ้านติดภูเขา
อืมเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านนี่
ติดธนาคารแล้วหลายล้านแล้ว
อืม
แมนบ่
เจ้าของบ้านเนี่ย
ติด
เจ้าของ
ติดผู้หญิง
เมียน้อย
บ้านสิผู้หญิงตัว
ติดผู้หญิง
โอ้ไม่
เอาไหมเอาไหมเลี้ยงไหมเอ้ยหมอหานี่เอาไหม
เออ ไอยเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะการกำแพงนึงไปสั่งปูนแหงมาเด้อ
เอาไม่
เออ
สองร้อยแล้วมันจะใส่มันจะใส่ปูนหลายว่ามึงช่วงหนึ่งเฮ็ดกำแพง
สับกับแพงนั่งจีนพุ่นแล้วครับว่า
แม่นแม่นแม่นสองร้อยอะไรแล้วก็มึงไปหากับเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำบอกเด้อแล้วเดี๋ยวกูจะถมนั่นในถมดินเนี่ยมันมันนู่นขึ้นกูจะปลูกปาล์มกูจะเฮ็ดน้ำมันปาล์ม
ฟังดีกว่าจะว่าหยังวะน่ะ
ไปเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกแล้วก็เดี๋ยวกูจะเอาดินมาถมแล้วก็กูเฮ็ดกำแพงน้ำเดี๋ยวคนบุกลุกทีกูจะปลูกปาล์มเฮ็ดน้ำมันปาล์มเดี๋ยวมึงจัดการกูเด้อไปหาซื้อไอ้ไอ้
สูบ สูบน้ำเนี่ยนะ
เครื่องเครื่องสูบน้ำแล้วก็ไอ้เฮ็ดกำแพงน้ำเดี๋ยววัดทีกูนะมันนะวัดกำแพงมันนะว่าเดี๋ยวสูงเท่าไหร่กูสูงตั้งหกหกเมตรซะกำแพงสูงตั้งหกเมตรซะ
เดี๋ยวโทษนะครับ
อืม เป็นหยังกูสบายดีเลยนะมึงเป็นหยัง
บ้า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 แล้ว
ไปเออ
สิสูบน้ำเห็นนี่นี่
เออ สูบน้ำกูเรียบร้อยเลยเด้อ
โอ้ย กูมาบ้าไปแล้วละแจ้งบ้าคักๆเลย
ไอ้สินเขาว่าเนี่ย
โอ้ย
ไปสูบน้ำซีออกจากยโสยังไงควรอีก
แม่นงุ่มเข็มในมหาสมุทรยังไงกูให้กูสูบน้ำทะเลอีก
คือได้ไงวะ
ประสาทแดกล่ะ มึงเอาง่ายๆมาคันนี้ มึงเห็นบ่กูมาโรงแรมแต่แต่ยัง ยังให้กูใส่กูไปล้างถ้วยอยู่กูแม่งเอ้ย
แม่บ้านก็มี
แม่บ้านก็มีแม่บ้านก็มี
บ่ใช่เขา
ผู้ใส่เขา
เออ
กินเลยล้างถ้วยเด้อว่าซั่น
มันเป็นแม่บ้านเจะคลองกันเนาะ
เออเออ เขามาเที่ยวเขาให้ลูกน้องมาเขาก็ต้องไปเที่ยวทะเลดงหันมองนี่แล้วไงมันนั่งเผามันกินอยู่แล้วก็มัน
เออ เออ ยังก็สูบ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 น้ำนั่นก็สูบน้ำทะเล
โอ้ย สุ เออ
สูบน้ำทะเล
เออ
แล้วเอาสมองส่วนไหนคิด
กูก็บ่ฮู้แหละโอ้ยกูก็นายกันล่ะ
โอ้ย
เจ้านายผีบ้ากูก็ทนอยู่ตัวของเฮาเนาะ
อืม
พูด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 โอ้ย
เฮ้ยเอียงล่ะเอียงล่ะ
โอ้ยโอ้ยตายเลยแม่
โอ้ย
โอ้มึงติล่ะไป
เฮ้ย
ไปเลย
ไป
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 ไปไหม
หมาบ่
นี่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 
เออ
นี่
เออ
เออเออ
นี่
โอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบอีหลีตัว้นี้
เออโอ ย
เหยียบอีหลีเอาเลยโอ้ยหอยมึง
เออเออ
โอ้ย
เหยียบเหยียบอีหลี
โอ้ยเถื่อมา
เฮ้ยเหยียบ
โอ
มามามาขี่ข้อ้ขี่ข้อ
อีหลี
ไป
ขี่ข้อ
ไป
เต็ม
ขี่ข้อ
ฟังพี่ฟังฟังพี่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 
มันมันสิเหยียบหัวเหยียบหัวเหนียวขี่ข้อขี่ข้อ
พ่อแม่
เออเออเออเหยียบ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 
เอาส่วนลง อู้เหยียบอีหลีเว้ยคอยว่าแล้ว
โอ้ย
บอกให้เอาเกิบมาตั้งแต่คุณกับบ่เสื้อคอยเออเนี่ยกู
โอ้โหเต็มเลย
เอาเกิดที่กูถามอยู่นั่นโอ้ยถามมาเช้ายางมาที่แรกที่นี่ผมเคยลงทะเลอีหลีด้วยมีเบิดแต่พุทธหอยพวกกันนี่
เออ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 
กลางปูกลางปลามีเบิดนั่นล่ะ
ไปไปแม่ยังมาฟังพี่ยังมาฟังพี่
เพิ่นบอกเพิ่นบอกให้ย่างทางพุ่น
โอ้ปะตะกี้ในมาสันนี่บ่เจ้าซื้อทั้งนี้แม่นบ่
stop ไปเด้อ
อ่ะขึ้นก่อนเลยมึง
โอเค
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
เกิดพ้นเขาแบบเกิดพ้น
โห โอ้โหโอ้โห
ฟูกฟูกฟูกเกิดพ้นมัธยาบัณฑิต
นี่เกิดคนเลยมึงกินสีมันบ่
กินสีก็ได้
กูต้องลูกไล่มันบ่
นะดูได้เก็บไปก่อน
โอ้เปิดลงเลยเว้ย
พีพีพีทั้งบุญ
มึงสีของมึงตัวไหนมึงจะหลอกกูบ่มีทางมึงเสกกูฟ้าโอ้ยมึงได้แดกกูดอก นี่กันก่อนกันก่อน
เออ โอ้ยกินลูกไหนโอ้ยนี่แหละ
ไม่ช่วยให้ยังนะฮะ
กระแท่งพูดนี่ตาบ่มื่นบ่
กูใส่ช่วงเนี่ย
ใส่ไปสูบน้ำทะเลน่ะนะ
มึงไม่ต้องแทงตัวปานเนี่ย
โอ้ยแจ้งคุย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 ขี้ข้านคุยน้ำละ
ไปสูบน้ำทะเลหัวหน้าครับ สูบส่วมออกจากห้องน้ำมันดีกว่าเลยครับ มันจึงง่ายกว่าเลยเนี่ย
ไปมึงไปซื้อเครื่องสูบน้ำมาเลย มึงแท่งผู้แมงมึงมีหัวคิ้วแท่งมึงไหนเนี่ยฮะ
เอ้า
ตัวคนก็มี
สงสัยบ่มีผู้จัดการ
อีหยัง
เอียงอ่ะ
ก็เลยบ่มีคิว หัวคิว
โอ้
ทำหัวคิวเอาไหม
โอ้ย
เอาอีกแล้วโอ้
เอาไปเลยเลย
เออเล่นไปเรื่อยๆเวลา
ไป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 
คุ
สูบไปไปห้านไปไปซื้อเครื่องสูบน้ำ
ยังสิให้ไปอีกอยู่บ่นี่
ไปเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวเร็วไปซื้อเครื่องสูบน้ำมามึงจะห้านมั้ยล่ะห้านเครื่องสูบน้ำอ่ะ
โอ้ มันก็พอหูอยู่ดอกแต่ว่ามัน มันไร้ประโยชน์ไร้สาระ
เออ
กูจะกันกำแพงอยู่ที่ที่ที่กำแพงเลยเด้
มันโอ้ย
มึงมาว่างมึงไปเอาไปตักน้ำออกก่อน ไปตักออกก่อน มึงไปซื้อเครื่องสูบน้ำไป มึงไปตักออกก่อนตักที่ไหนให้มันแล้วมือนี่เลย
ตกลงสิเอาอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
เออให้มันแล้วมือนี่เลย เดี๋ยวมึงไปไปสูบ มึงไปหาห้านเครื่องไปซื้อเครื่องสูบน้ำห้านเจ๊กห้องน่ะเจ๊กห้องห้านห้านสูบน้ำห้านห้านขายเครื่องสูบน้ำ
อ่ะเนี่ยห้องมันไม่ใช่ห้อง
เอาเอาจังได
เออห้านเจ๊ห้องน่ะ
มึงเอาจังไดบ่นี่
พาเข้าไปห้างสุริยาหรือว่า
ไปให้หยังล่ะ
ย่าง
หีบศพ
ไปหีบศพเอามาใส่พองบ่โอ้ย
ดีกว่ากันนั่นดีก็ไปห้างสูบห้าม
มึงไป มึงไปตักออกก่อนทีละหน่อยทีละหน่อยมึงไป มึงไปห้าน
เออตั้งใจจักมันก็แล้ว
สูบน้ำเห็นแล้วมือนี่เลย
กูเห็นแต่ในนิทาน โอ้ย กูมาพอของแท้เลย โอ้ยมันบ่แม่นแนวดอกผมโอ้ยสิเฮ็ดจังไดมันบ่เคยมีคนเฮ็ดจังซี่เด้
เออบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดท่านเดี๋ยวกูเฮ็ดผู้เดียวกูเอง
เออ
มึงแทงเลย
เออเอา
โอ้ยสา
เอ้
ธุ
ย
โอ้
แทงเลย
ย
มา
อีกอ่ะ
สาธุ
ถูเอ้
ไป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 
ย
มาเลยน้องมิก้
เอ ยพาพาของสันโลกอีหลี
นี่เลยไป
เออทั้งพ่อทั้งลูกละไปเฮ็ดเอาซะ
ไปเลย
วางก่อนลูก
ไปเลยทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เอิ้นเมียเจ้าไปนำแน่
ไป ไปเพื่อนเมียจะไปทำไปเลยทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เออ ไปสาน้ำทะเลน้องมิกไป
ไป ตักน้ำทะเลออกที่ที่พ่อเรา200ไร่ที่พ่อซื้อไว้น่ะไปตักออกแล้วพ่อจะถมที่จะปลูกต้นปาล์ม
มิกน้ำทะเล
เอาไปไปซิงค์เอาไป
หนูทำเพลงอยู่พ่อ
อะไรนะ
หนูทำเพลงอยู่พ่ออะไรของพ่อเนี่ย น้องมิกพ่อแล้วแหละ
อืม
ใช่ถามว่า ลาออกเถอะ
เราจากเป็นลูกอะ
ลาออกจากการเป็นลูกเถอะ
เชื่อพี่ได้แล้ว
พ่อพ่อหนูน่ะบ้าแล้ว
อืมไปแล้ว
บ้า หนูก็รู้แล้วว่าพ่อบ้าน้านี่โดนกดดันมานานแล้วแต่ว่า
อืม อืม
นี่แหละ
พวกพี่อะรุ่นหลังรุ่นเก่าแล้วเออมันรู้
เออ รุ่นเก่า นักน้องมิกก็รู้ว่าพ่อบ้าแต่ว่าทำอะไรไม่ได้
เออเออเออ พูดอะไรไม่ได้เลย
อารมณ์เหมือนเราแหละ
ตามไม่ได้ทำบางทีอ่ะอืม
อืม นี่รถหนูต้องไปตักจริงไหมเนี่ย เอาจริง
ก็จริงๆดิเขาบอกให้ทำจริงดิ
ทำจริงดิ
ไปทำเลยนะพี่
ถ้าไม่ทำก็โกรธให้พวกน้าอีกนะทีนี้
เออพี่ อืมโอ้โอ๊ยน้องเมียน้องเมีย
เฮ้ยน้องมิกอย่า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 ช้าเอาเลยน้องมิกอย่าช้า
มาก่อน
เอาเลยจัดเลยน้องมิกจัดเลย
อย่าอย่าน้องพี่พี่ขอ
มึงมานี่เดี๋ยวมึงไปเอาสายยางไปนั่นน่ะสายยางนั่นน่ะ
ครับ
สายยาง ไปไปสูบออกเลยไป
สายยางนะครับ
เออสายยางไปสูบออกคุณเลยไปสูบน้ำทะเลออก
มันสิได้อยู่ครับเนี่ย
มึงไปสูบออกเลย ไป
โอ้ตาย
อ่า
แต่ตัวไปที่มันดึงมาออกครับเนี่ยมันเขาลอกไปแล้ว
ล็อกไปแล้วป่ะ
นะครับ
เดี๋ยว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 
เอาเนี่ยเนี่ยกันกันจมน้ำเอาไปน้ำอืมไปทั้งหัวหน้าทั้งน้องไป
อันนี้เนี่ยไปตักทรายถม ตักทรายถม ถมทะเลเลย ไป
เอาหมด
ตัดสินมาบอเนี่ยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าหนีกูมีวิธีแล้ว เอิ้นเมียเรามาเอิ้นเราอยู่สองคนมา
อ๋อ คุณแม่ครับ
คุณแม่เอาหมด
คุณแม่
มามามา
ไป
นี่ยังก็ครูเนี่ย
ไปไปตักน้ำเนี่ยไปซอยผมเนี่ย
ไปครับ ไปครับไปเลย
กูมาชายทะเลกูจะปั่นดูเป็นส่วนตัวกู
ไปครับ ไปเลยครับทั้งสองคน
ว้า มันโมเมนทีผมได้ทีผัวเจ้าเด้
เออ
เห็นแล้วก็เจ้าอยู่สองคนกับผัวเจ้าได้หนึ่ง
เดี๋ยวนะมาแม่
เออไป
โอ้ย
ไป
เงินบักห้านี่แหละกูว่า
ไปเลยครับ ไปเลย ไปเลย
มึงที่ละมึงมือแรงมึงมาต้องแจ็คโรดกับกูเลยแล้วพอมาอีกจะมีไผกูอีก
ไป ไปสองคนกับเมียน่ะไป
ไปเลย
ไปพูดละ
ตักน้ำทะเลออกบ่
อันนั้นเออไปตามนั้นเถอะ
มาจ้ะแม่
ไปไปเลย
ไป
โอ้มา
อย่าเพ่นกัน
เร็วมาแม่
นั่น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 
ไปไปไปสองคนเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไป
เก็บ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 
เออ
ไปไปไป
อย่าเพ่นกันนี่น้ำล่ะ
เอออายป่าบ้านเลยเด้อ
มาโอเคต่อจากผม
โอ้ยเมื่อยกับพวกมันเพราะอะไรล่ะ งานก็ได้มาลงอีคุณยายเนี่ย ยายมด
โอ้ลงทุนมากเลย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ